สวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cocktail Pro Tips อีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะมาตามสัญญานะครับจากต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เราบอกว่าวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ถูกไหมครับแน่นอนวันนี้เราก็เลยมาอยู่ที่ขนส่งเคอรี่เอ็กซ์เพรสด้านหลังของเรานี่เองนะครับผมอยู่ที่สาขากรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดนั่นเองนะครับสาเหตุที่วันนี้เรามาที่เคอรี่นะครับเพราะว่าเป็นขนส่งนะครับบริษัทขนส่งเอกชนที่หลาย ๆ ท่านรู้จักแน่นอนวันนี้นะครับพูดเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าของต่างๆ แล้วก็ต้องพูดถึงเกี่ยวกับธุรกิจที่ใช้บริการมากที่สุดก็คือสินค้าออนไลน์นั่นเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเทคนิคนะครับสำหรับผู้ประกอบการสินค้าออนไลน์ที่มาประยุกต์ใช้กับในส่วนของตัวโปรแกรม Cocktail Pro ที่มาใช้บริการของเราไป กับการทำยังไงนะครับให้ลูกค้าที่ซื้อของออนไลน์กับทางเขาเนี่ยมีการซื้อซ้ำบ่อยๆ กลับมาซื้อซ้ำนะครับหลาย ๆ ครั้งกับสินค้าใหม่ๆนะครับเพราะว่าเขาใช้ในส่วนของอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เราพูดถึงคลิป ที่แล้วไปก็คือในส่วนของธุรกิจออฟไลน์กับการใช้ คิว อาร์ Code เพิ่มคะแนนนั่นเองนะครับจากการประยุกต์ที่ว่าให้ลูกค้ามาสแกนที่หน้าร้าน แล้วถ้าเป็นธุรกิจออนไลน์นะครับเราจะนำ คิว อาร์ Code นี้ส่งให้กับทางลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ ซึ่งวันนี้เรามีร้านในส่วนของตัวอย่างนะครับที่เป็นลูกค้าของเราชื่อ Joyly Shop นั่นเองนะครับเป็นร้านค้าออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าการประยุกต์ใช้ของเขาเนี่ยมีการเริ่มต้นใช้กับ Cocktail Pro ของเรายังไงกับตัว คิว อาร์ Code เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวอย่างกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจอยนะคะ อาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์ ชื่อร้าน จอยลี่ช็อปค่ะ คือตัวจอยเองขายของออนไลน์แบบไม่ได้มีสินค้าใดสินค้าหนึ่งเป็นหลักนะคะ เรียกว่าเป็นสินค้ากระแส จะเป็นแนวการหาสินค้าแปลกๆใหม่ๆมาให้ลูกค้าในเพจของเราตลอดค่ะ ซึ่งรายได้ก็โอเคระดับหนึ่งเลยค่ะ จนมีอยู่ช่วงหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่าการที่เราจะต้องลงทุนโฆษณาหรือโปรโมทเพื่อหาลูกค้าใหม่ตลอดเวลา เพื่อทำให้เรามียอดขายที่นิ่ง พอๆกันทุกๆเดือนเนี่ย ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง จอยก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถให้ลูกค้าที่เขาเคยซื้อของเราไปกลับมาซื้อซ้ำได้แบบเพจออนไลน์ใหญ่ๆ ที่มีคนติดตามเยอะๆได้ก็คงจะดี แล้วก็พอดีมีน้องจาก Cocktail Pro ติดต่อเข้ามาแนะนำ เราก็เลยคิดว่า อืม ก็ลองใช้ดูค่ะ Feedback หลังจากการใช้ Cocktail Pro มาก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าลูกค้าเก่าๆของเราเนี่ยกลับมาซื้อของเราซ้ำมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราใช้วิธีการให้ลูกค้าสะสมคะแนน แล้วก็สั่งซื้อของโดยเอาคะแนนมาแลกเป็นของรางวัลต่างๆ ตามที่เขาต้องการได้เลย จึงช่วยให้จอยเนี่ยรักษายอดขายในแต่ละเดือนได้ดี แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการทำโฆษณาน้อยลงด้วยค่ะพอเรามาใช้ Cocktail Pro ก็ช่วยลดค่ายิง ad โฆษณาลงได้เยอะกว่าเมื่อก่อนค่ะ ปกติยิงเดือนหนึ่งประมาณ หนึ่งแสนถึงแสนนิดๆ ก็เหลือประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ
เริ่มต้นการตั้งค่านะครับในส่วนของการสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อที่เราจะนำออกมานะฮะใช้ในการที่จะส่งไปให้กับลูกค้านะครับที่ซื้อสินค้าออนไลน์จากทางร้านออนไลน์ของเราเนี่ยนะครับเพื่อที่ให้เขาเนี่ยสแกนแล้วก็รับคะแนนได้เลยทันทีเนี่ยนะครับก็จะมาเปิดการใช้งานนะครับแล้วก็สร้าง คิว อาร์ Code เนี่ยฮะในส่วนของตัวฟังก์ชันที่เขียนว่านะครับสร้าง point คิว อาร์ Code ถาวรนะครับจากตรงปุ่ม shortcut ได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดตัว shortcut หกช่องนี้นะครับขึ้นมาใช้งานนะครับเดี๋ยวสามารถนะครับเข้าไปกดดูนะครับตรงลิงก์นะครับตรงในส่วนของคำอธิบายของคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ให้นะครับสามารถกดเข้าไปดูตรงนั้นได้ว่าเรามีขั้นตอนการสร้าง shortcut นี้อย่างไรนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่สามารถสร้าง shortcut นี้แล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปสู่ในส่วนของการสร้าง คิว อาร์ Code ได้ง่ายๆเลยโดยการกดตรงปุ่มนี้ได้เลยนะครับ กดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะให้เรามากดตรงคำว่า สร้าง คิว อาร์ Code ถาวรนะครับ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อนะครับตรงชื่อ คิว อาร์ Code เนี่ยเราสามารถตั้งชื่อเป็นคะแนนหรือว่าตั้งชื่อตามหมวดหมู่สินค้าก็ได้ตามที่เราอ่านะฮะต้องการได้เลยโดยในตรงนี้นะครับผมก็จะตั้งชื่อเป็นคะแนนนะครับโดยที่ คิว อาร์ Code นี้ก็จะนะฮะ เป็นการรับคะแนนนะครับ นะตรงนี้จะใช้เป็นยี่สิบคะแนนนะครับ หลังจากนั้นก็มาใส่จำนวนคะแนนที่สแกนเราก็จะได้คะแนนลงไปก็ตามชื่อเลยที่เราตั้งก็คือยี่สิบคะแนนใช่ไหมครับตั้งค่าวันหมดอายุของ คิว อาร์ Code นี้ก็เราสามารถ ตั้งค่าได้นะครับว่าลูกค้าที่ซื้อสินค้าออนไลน์ของเราไปแล้วได้ คิว อาร์ Code เนี่ยสแกนรับคะแนนไปเนี่ยจะ สามารถให้เขาเนี่ยนะครับ ใช้ให้หมด ภายในวันที่เท่าไหร่นะครับถ้าไม่ได้ใช้ภายในวันที่กำหนดคะแนนตรงนี้ก็จะหายไปได้นะครับก็สามารถตั้งค่าได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตยังไม่ตั้งค่านะครับนะฮะจำกัดจำนวนครั้ง ในการสแกนอันนี้ผมจะจำกัดก็คือจำนวนครั้งเนี่ยเราไม่จำกัดเพราะว่าเราจะสร้าง คิว อาร์ Code เนี่ยขึ้นมาเพื่อที่ปริ้นแล้วก็จะให้ลูกค้าเนี่ยนะครับหลายๆคนของเราเนี่ยสามารถสแกนได้นะครับแต่เราจะมาจำกัดนะครับในส่วนตรงนี้แทนก็คือในส่วนของที่เรียกว่าจำกัดจำนวนครั้งต่อผู้ใช้โดยที่เราจะจำกัดก็คือนะครับลูกค้าเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยนะครับก็ให้สแกนได้หนึ่งครั้งนะครับก็เปิด on select หนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าที่สั่งสินค้าเราไปเนี่ย คิว อาร์ Code ที่เราแนบไปเนี่ยนะครับให้เขาสแกนได้แค่ครั้งเดียวได้รับคะแนนแล้วก็ไม่สามารถใช้ คิว อาร์ Code นั้นได้อีกนะครับแต่ว่าคนอื่นเนี่ยที่ได้รับก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนในแต่ละครั้งไปนั่นเองนะครับส่วนจำนวน คิว อาร์ Code ตรงนี้เนี่ยเพื่อความสะดวกในการที่เราดาวน์โหลดออกมาแล้วเนี่ยเราจะเอามานะครับออกแบบทำเป็นรูปแบบต่างๆที่จะแนบลงไปกับสินค้าที่เราส่งไปให้ลูกค้าทางออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าเนี่ยนะครับทางด้านตัวอย่างของทางร้าน อ่า Joyly Shop เนี่ยนะครับเขาออกแบบเป็นแบบไหนกันซึ่งในการดาวน์โหลดออกมาเนี่ยทาง Joyly Shop เนี่ยเขา อ่าไม่อยากจะเขาเรียกว่าดาวน์โหลดทีละอันนะครับก็คือทีเดียวเลยนะครับสร้างขึ้นมา สิบสอง อันเลยทีเดียวต่อครั้งเพื่อที่ออกมาปุ๊บเนี่ยเขานำไปทำเป็น artwork ต่อได้ง่ายเลยนะครับเราเขาก็มีหลายชิ้นหลายอันในการปริ้นออกมาได้เลยนะครับส่วนหมายเหตุนี้ ขออนุญาตยังไม่ระบุนะครับทีนี้ กดตกลงเพื่อเป็นการสร้าง คิว อาร์ Code นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราออกแบบ คิว อาร์ Code เนี่ยถึง สิบสอง อันเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับกดดาวน์โหลดดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ คิว อาร์ Code ที่ถูกสร้างออกมานะครับอาจจะสังเกตว่าด้านบนนะครับ ด้านบนของ คิว อาร์ Code จะมีชื่อระบุเลยว่า คิว อาร์ Code เนี่ยนะครับเป็น คิว อาร์ Code สำหรับรับ ยี่สิบ คะแนนนะครับแล้วก็จะมีตัวรหัสนะครับของ คิว อาร์ Code อยู่ข้างหน้ารวมถึงวันที่แล้วก็เวลาการสร้างนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถนะครับดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ออกมาในการเอาไปทำตัว Artwork ต่างๆของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการนะครับแชร์ไปในส่วนของต่างๆของแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับก็สามารถกดไปที่ปุ่มแชร์ของโทรศัพท์เครื่องของท่านได้ส่งเข้าอีเมลหรือส่งทำอะไรก็ตามได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าอย่างที่เกริ่นไปทาง Joyly Shop เนี่ยเขาได้ คิว อาร์ Code ตรงนี้ออกไปแล้วเนี่ยนะครับเขานำไปออกแบบเป็นลักษณะแบบไหนนะครับที่จะแนบไปกับสินค้าที่เขาส่งให้กับทางลูกค้าที่สั่งมาทางออนไลน์นะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสแกนได้รับคะแนนได้เลยทันทีเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วิธีการของร้าน Joyly Shop ที่ใช้นะครับก็คือการนำตัว คิว อาร์ Code ที่สร้างไว้แล้วนะครับนะดาวน์โหลดออกมาแล้วก็นำมาทำเป็นรูปแบบของนามบัตรที่จะมีตัว คิว อาร์ Code พร้อมระบุรายละเอียดและก็เงื่อนไขวิธีการสแกนรับคะแนนต่างๆลงไปในนามบัตรนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำในส่วนของการแพ็คสินค้าและนำนามบัตรเนี้ยนะครับแนบลงไปพร้อมกับตัวสินค้าส่งให้กับทางลูกค้านะครับเมื่อทางลูกค้าได้รับตัวนามบัตรนี้พร้อมกับสินค้าที่มาเขาก็จะทำตามคำแนะนำนะครับอย่างเช่น อาจต้องเปิด ไลน์ นะครับนะฮะเปิดตัวสแกนใน ไลน์ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็รับคะแนนนะครับเพื่อสะสมแล้วนำคะแนนนั้นไปแลกของรางวัลได้อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับในส่วนของการใช้งานออนไลน์นะครับกับการที่จะส่ง คิว อาร์ Code ไปให้ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าสแกนนะครับได้ในส่วนของตัวคะแนนทันทีแล้วก็นำไปสะสมนะครับเพื่อแลกสิทธิพิเศษหรือโปรโมชั่นต่างๆไม่ยากใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยลองไปประยุกต์ใช้งานกับร้านของทุกท่านดูนะครับในส่วนทิปหน้านะครับเราจะมีเทคนิคแนะนำอะไรเกี่ยวกับการประยุกต์นำไปใช้งานต่อสำหรับ Cocktail Pro Tips ก็ฝากติดตามกันนิดนึงนะครับกับกดไลค์กด Subscribe นะครับติดตามช่องเราดูแน่นอนครับเราจะมีคอนเทนต์ดีๆนะครับเนื้อหาดีๆแบบนี้มาฝากอีกเรื่อยๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ